สวัสดีค่ะ คลิปนี้เดี๋ยวเราไปเก็บของอัพเลื่อนขั้นเลเวลของคุณเสมียนกันนะคุณ ซึ่งของอัพชิ้นนี้นะคะ ก็มันอยู่ในพื้นที่ทะเลทราย มาดูก่อนว่าของอัพชิ้นนี้คืออันไหนมันคืออันนี้ชิ้นนี้นะคะก็คือ Sand Grease Pupa มันเป็นดักแด้เนาะของพิเศษเฉพาะในซูเมรุนะคะก็เขาบอกว่าหาได้ที่เจ้าตัววีนัส Tunnel ก็ถ้ำของวีนัสเนาะเป็นเปลือกแข็งที่พบในแหล่งเพาะพันธุ์ของเจ้า Quicksand Eel Eel นี่ก็คือปลาไหลใช่ไหมคุณ แล้วก็มันอยู่ในส่วนลึกของทะเลทราย เปลือกแข็งของมันเนี่ยมีไว้เพื่อปกป้องตัวอ่อนของน้องเอ่อปลาไหลทรายเนี่ยแหละคุณ จนกว่าพวกมันจะปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมของทะเลทรายที่ร้อนและแห้งแล้งได้ อันนี้ทั้งหมดตัวละครหนึ่งก็ใช้ ใช้ตัวละครหนึ่งใช้ประมาณร้อย ร้อยห้าสิบแปดหรือร้อยหกสิบแปดนะ <laughs> เราเราไม่แน่ใจจำไม่ได้แล้วคุณ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปดูอีกทีแล้วกันนะคะ ซึ่งแต่ว่าในส่วนของอ่าของชิ้นเนี้ยมันจะมีเก็บอยู่ทั้งหมดเจ็ดสิบสี่ชิ้น
近頃はごちゃごちゃした申請が多いな。すべて却下しておくとしよう。うん。
แล้วชิ้นเนี้ยมันต้องรอ respawn หรือว่าคุณจะไปเก็บโลกคนอื่นก็ได้นะคะ ซึ่งมัน respawn ประมาณสี่สิบแปดชั่วโมงเนาะ อ๋อจริงสี่ชิ้นเนี้ยนอกจากอัพคุณเสมียนแล้วใช่ไหมคุณมันมีก็มีคุณ
勉学に励んでも
ดีเซียอีกคนนึงนะคะแต่เออเราเราไม่มีนะคุณดีเซียก็จะเป็นตัวละครนี้เราชอบเรียกเขาว่าเดยานะคะ
頭が良くなるとは限らない。教令院。
คือดีเซียนะเป็นภาษาญี่ปุ่นเขาอ่านได้ออกเสียงประมาณนั้นนะอันนี้ก็อ่าอันนี้เขาอยู่ในตู้เรียกว่าเป็นตัวละครที่อยู่ในอยู่ถาวรทุกตู้นะคะ ทั้งตู้ถาวรแล้วก็ตู้ตู้ทั่วไปก็มีโอกาสสุ่มได้รับอยู่แล้วเนาะคุณ แล้วทีนี้ในส่วนของชิ้นนี้เนี่ยมันเจอได้ที่ไหนเขาบอกว่าเจอได้ที่ซูเมรุแต่ไม่ใช่บริเวณป่าฝนนะคะเลี้ยวมาค่ะคุณ แล้วก็เป็นอุ๊ยขอโทษค่ะก็เป็นเขตทะเลทรายนะคะ ซึ่งไม่ใช่ทะเลทรายด้านล่างนี้ด้วยเนาะ ก็เป็นทะเลทรายด้านบน ซึ่งเป็นส่วนของอ่าที่มันมีพายุทรายเยอะๆอะคุณ แล้วของชิ้นนี้ ในโฮโยแลบเขาบอกว่ามีเจ็ดสิบสี่ชิ้นนะคะ แทบจะไม่ต้องผ่าน quest อะไรเลยนะคุณ อย่างมากก็แค่แบบเปิดเปิดอ่าเล่น puzzle เล็กน้อยเพื่อที่จะเปิดพื้นที่นิดๆหน่อยๆ งั้นเดี๋ยวเราจะพาไปในส่วนที่เยอะที่สุดก่อนก็แล้วกันนะคุณ มาก่อนอื่นในส่วนที่เยอะที่สุดเราแนะนำว่ามา warp นี้นะคะ warp ทางนี้เออมันมันเข้าได้ทั้งทั้งทางนี้แล้วก็มีทางนี้ด้วย แต่เราแนะนำว่ามามาเข้าทางนี้ก่อนเดี๋ยวขออนุญาตซูมนะคะ ก็ตรงนี้มันจะเป็นคุณจะเห็นเป็นรอยทางเดินใช่ไหมมันจะหายเข้าไปใน <laughs> ในทรายมันก็คือเข้าไปเป็นถ้ำด้านล่างเนี่ยแหละคุณถ้ำด้านล่างเดี๋ยวเราไปเก็บตรงถ้ำฝั่งทางนี้ก่อน มันมีเยอะนะคะถ้ำฝั่งทางนี้ถามว่ามีเยอะไหมมีมีประปรายมีเช่นกันนะคุณ แต่แต่ทางเนี้ยอู้ฟู่กว่าค่ะ <laughs> แล้วก็ ไหลไหลมาทางทางนี้ นะคะ ก็จะถ้าเป็นไปได้เนาะอันนี้มันมันอยู่ในส่วนที่ ตรงนี้มันเข้าเข้าได้ถนัดกว่านะ <laughs> ตรงเนี้ยเข้าได้ถนัดกว่า เอ เราไปทางไหนดี ทางนี้มันชั้นบน อันนี้ชั้นกลาง โห แล้วอันนี้ลงไปชั้นล่าง ชั้นล่างรู้สึกไม่ค่อยมีนะคุณ แต่อันนี้ล่างสุดไม่มี ล่างสุดต้องผ่าน puzzle เล็กๆน้อยๆนะ เพราะฉะนั้นงั้นเดี๋ยวเรามา warp นี้ก่อนเลยละกัน warp ที่เป็นตัวเจ้าเจ้าวีนัสเนี่ยคุณนะคะ ตรงนี้เลยนะอ่ะซูมออกใครมองไม่เห็นก็คือหาบอสตัวนี้แล้วก็เปิดจุด teleport มาเลยนะคุณสำหรับจุด teleport ตรงนี้ที่จะเปิด map อันเนี้ย อ่า อยู่ข้างล่างนี้ค่ะ มีเสาเดียวนะ ก็มาคุยกับเสานี้เผื่อว่าจะได้แบบมองเห็นว่ามีจุด teleport อะไรบ้างนะคะ งั้นเดี๋ยวเรา warp กันไปเลยเนาะ มาของเราเริ่มที่สองร้อยยี่สิบเก้าชิ้นนะคุณ มันมีถ้ำด้านหลัง <laughs> ถ้ำด้านหลังหรือเปล่าก็น่าจะถ้ำด้านหลังเนี่ยแหละคุณ warp มาแล้วหันหลังนะคะ แล้วก็อ๋อจริงสิตัวละครในตี้เรามันจะมีคุณทีนารีนะคะที่สามารถอ่าบอกตำแหน่งของพิเศษเฉพาะในซูเมรุนี่ได้นะคุณ ซึ่งก็ก็จะได้ได้มาค่อนข้างเยอะนะคะ <laughs> แบบว่าอ่าแบบมันมันจะบอกหมดเลยไงคุณ เพราะฉะนั้นเนื่องจากบางบางตำแหน่งมันมีเป็นอย่างอื่นที่เราไม่ต้องการด้วยส่วนตัวละครอื่นที่ใส่มาในทีมก็แนะนำว่าเป็นตัวละครที่คุณชอบก็ได้ คุณถนัดก็ได้อะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้จุดแรก จุดแรก จุดแรกมีทั้งซ้ายและขวานะคุณ ทาง อ้าว ทางนี้มันไม่ใช่นี่หว่า มันเป็นแร่ มีทางทางซ้ายอันเดียวนะคะ เริ่มเลยหนึ่ง สองนะคะ เสร็จแล้ววิ่งตรงเข้ามาเลยคุณ มันมีแร่อยู่ใช่ไหม อ่า เราไปทางขวาค่ะ มีอีกหนึ่ง สาม สี่ ห้า ห้านะครับ อ้าว ข้างหลังมีอีกเหรอ <laughs> เออหกค่ะ <laughs> แล้วก็วิ่งกลับมาหันซ้ายนะครับ แล้วก็เป็นอันที่เจ็ดจ้า อันที่เจ็ดนี้วิ่งตรงเข้าไปเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราเราจะลงพาลงไปอย่าอย่าดูดเราเข้าไป พาลงไปข้างล่างนะคุณ ไป เราจะไปลึกกว่านี้ ยืดไปค่ะ เสร็จแล้วมันมียืดทางนี้อีกนะคุณ ยืด ยืดไปนี่ไง มาแล้วทางนี้นะครับ ทางนี้มีอีกสามอัน อันนี้เป็นช่องที่มันเปิดลงไปข้างล่าง ซึ่ง อ่า ต้องบอกว่าตอนนี้เรามาอยู่ที่ชั้น ย้ายลงมาชั้นล่างแล้วนะ อันแรกคือเรา เราอยู่ชั้น ชั้นตรงนี้เนาะคุณ ตอนนี้เราลงมาอีกชั้นหนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็จะมีเป็น มีเป็นโซนทางนี้ แล้วเดี๋ยวเรา เราเงียบเก็บขึ้นมาทางนี้เลยคุณ แล้วเราก็ลงมาข้างล่างอีกนิดนึงแล้วกันนะคะ มันจะวนๆนิดนึงนะคุณ แต่ตรงเนี้ยได้เยอะ เยอะแบบเยอะมาก เมื่อกี้เจ็ดแล้วใช่ไหม แปด เก้า สิบ สิบแล้ว หันซ้ายนะครับ หันขวาอีกนิดนึง สิบเอ็ด สิบสองนะคะ หันซ้าย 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 อุ้ย <laughs> โอ้ยอย่า สิบสาม เราไม่มีตัวฮิวเลยเหรอ ใส่โล่หน่อยแล้วกัน
ついてきて。
ทางนี้ครับ สิบสี่ สิบห้า หันซ้ายวิ่งเข้าไปต่ออีกนะคะ ทางซ้ายทางซ้าย สิบหก อ้าวตรงนี้แล้วเห็นสังเกตจะมีอ่าสโตนไฮลาวาชูนะคะ เลี้ยวมาทางขวานะคุณ ทางนี้ตรงนี้มันจะหมดแล้ว แนะนำว่าวิ่งหันขวาแล้ววิ่งขึ้นมานะครับ ระวังหลุมนะคุณ ถ้าใครเปิดเปิดหลุมเรียบร้อยแล้วนะ แล้วเราวิ่งวิ่งขึ้นมาอีกหน่อยนะ จุดสังเกตคือถ้าคุณวิ่งมาถูกจะเจออบิทเมตธาตุไฟนะคะ แล้วก็เป็นเป็นอันนี้ อ๋อเราหล่น <laughs> เดี๋ยวนะคุณเราหล่น เฮ้ยมันต้องมันต้องหล่นลงมาเหรอเนี่ย <laughs> มันต้องเปิดเปิดหลุมเนี่ยเหรอคุณ แล้วเราจำไม่ได้แล้วว่ามันเปิดยังไงอะหลุมเนี่ย แต่เรากระโดดลงไปได้ ถ้าคนที่เปิดหลุมเรียบร้อยแล้วก็แนะนำให้ให้ลงหลุมไปเลยนะคะ แต่ถ้าใครที่ยังไม่ได้เปิดหลุมก็ ก็เดี๋ยวเราชี้เป้าทางเข้าอีกทางหนึ่งแล้วกัน มันเข้าได้สองทางนะคุณ แต่ตรงเนี้ยเดี๋ยวอ่าลงมาก่อน อันนั้นคือทางเข้าอีกทางหนึ่งนะคะ ซึ่ง ขออนุญาตเปิด นี่มันขึ้นมาทางนี้นะ ขึ้นก็ <laughs> มันไม่น่าขึ้นทางนั้นเลยคุณ แต่ตรงนี้มีเก็บอีกสามชิ้นนะคะ เก็บมาก่อนเลย แล้วก็หันขวาเมื่อสักครู่นี้ เป็นรวมเป็นห้าแล้วนะ ตรงนี้ หก เจ็ด นะคะ หันขวาอีก อยู่ข้างล่างเหรอ <laughs> ไหลไหลไหลลงมานิดนึง แปด วิ่งวนรอบนะคะ จะมีแมงป่องอยู่หนึ่งตัว แมงป่องไม่เอา อ่ะ ขออีกอันนึง หมดแล้ว ไปแล้ว นี่แน่ ไปก่อนนะครับ อุ๊ย ถ้าอันนี้มันต้องแก้ puzzle มาเปิดเสาตรงนี้อะดิ คุณคะ เอาเป็นว่าตรงหลุมเนี่ย อ่า เราไม่แน่ใจเลยว่ามันเปิดยังไงอะคุณ <laughs> แต่มันรู้สึกว่าเราเคยเปิดลงไปเพื่อที่จะเก็บไฮโดรคูลัสอันหนึ่งนะ คิดว่าถ้าจำไม่ผิดนะคะ ก็จะ เอ๊ะ มันมีสองหลุมนี่หว่า มันมีหลุมนั้นกับหลุมนี้ หลุมเนี้ยเปิด เปิดด้วยการ เอ่อ เหมือนพาน้องวิญญาณมานะ แล้วพอเปิดหลุมลงไป ก็ ก็กระโดดลงมาแล้วก็เจอ เจอข้างล่างนี่ แต่หลุมอันนั้นไม่แน่ใจว่าเปิดอย่างไรคุณ หรือว่าเราเปิดจากข้างล่างขึ้นไปข้างบน โอ้ยงงไปหมดแล้ว เอาเป็นว่าหลังจากที่ อ่า เก็บตรงนี้เรียบร้อยแล้วก็ถ้าใครแก้ puzzle กันเรียบร้อยแล้วนะ แนะนำว่า เออพุ่งกลับขึ้นมาค่ะ พุ่งกลับขึ้นมาใช่ไหมคุณแล้วเลี้ยวเลี้ยววนกลับไปทางเดิมที่เจอเจ้าสโตนไฮลาวาชูนะคะสำหรับทางนี้เจอสโตนไฮลาวาชูแล้วก็เลี้ยวอ่า ตรงเนี้ยเดี๋ยวเราจะเลี้ยวมาทางนี้นิดนึงนะคะซึ่งก็คือเลี้ยวอ่าเอถ้าเลี้ยวซ้ายเลยมันจะไปลงไปด้านล่างไงคุณ <laughs> เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรา กระเถิบมาทางนี้นิดนึงที่มีท้าทายนะคะใครไม่คุ้นชินว่าการมีท้าทายตรงนี้แสดงว่าคุณยังไม่ได้ทำแน่นอนไป วิ่งต่อไปนะครับ แล้วทำไมเสาไหม <laughs> อันนี้เรายังไม่ได้ไม่ได้แก้เหรอ นี่แน่ โอ้โห <laughs> เปิดเสากันแบบนี้เลย <laughs> อันนี้เป็นเสาที่มันเข้าไปท้าทายเจ้าคุณอ่าคุณวีนัสนะคะก็ ก็ทีนารีกินอะไรหน่อยไหม นี่แน่ ขออนุญาตนิดนึงนะคุณ เรียบร้อยนะคะถ้าใครยังไม่ได้เปิดเสาตรงนี้ก็แนะนำว่ามาเปิดนะคุณเสร็จแล้วหันขวานะครับตรงนี้มันจะมีค่อนข้างเยอะนะคะ เก็บไปได้เลยคุณไหนๆมาเก็บแล้วเก็บให้คุ้มนะคะตรงนี้นี่เลยหนึ่งสอง หันมาทางนี้ต่อ แล้วว่าเราพลาดแถวนั้นไปแน่เลยสามสี่นี่ไง ห้า วิ่งไปต่อสิครับรออะไรห้าอันแล้วหันซ้ายนะคะอันนั้นมีอีกสองอันเป็นอันที่หกกับอันที่เจ็ดนะ หกกับเจ็ด เลี้ยวอ้าวเลี้ยวขวาเหรอ <laughs> เลี้ยวขวาเหรอเออมันมีอันทางซ้ายอีกอ่ะแต่ ขวาก่อนก็ได้ แปด เอาอีกแล้ว <laughs> เนี่ยมันไม่ยอมเอาอันที่ใกล้ที่สุดอ่ะ อันนู้นไม่มีอีกเหรอมีอีกไหมอ่ะ ทางนี้คือทางที่พอขึ้นมาแล้วมันจะผ่านผ่านออกมาวาร์ปทางนี้นะคุณ อ่า อุ้ย ก็ถ้าเกิดว่าใครหาทางเข้าไม่เจอก็มาอีกทางหนึ่งก็ได้ค่ะแต่ตัวตรงเนี้ยคือกระโดดลงมาจากหลุมข้างบนก็ได้เช่นกันนะทีนี้ย้อนกลับมาแล้ววิ่งมาทางขวานะคะ มันมีอีกเล็กน้อยคุณ อีกเล็กน้อยประมาณสามชิ้นนะคะ เรา เราผิดพลาดอะไรตรงไหนเนี่ย <laughs> มันมันก็นี่ไงก็กำลังวิ่งเข้าไปใกล้อยู่เนี่ยแล้วเธอก็หายไปหนึ่งสอง สามชิ้น เดี๋ยวทางนี้นะคะก็มาแนะนำว่ามาวาร์ปนี้ละกันนะคุณแบบสะดวกที่สุดนะมาวาร์ปนี้แล้วยังไงหันขวาครับ
暑いよ。
กระโดดลง
こんな強い日の光を浴びたら、
ตรงนี้มีอีกนิดนิดหน่อยหน่อยนะคะ
霧氷花だって溶けちゃうよな。
ประมาณ สี่ชิ้น
ああ、でもよく考えたらそれはないか。
ทีนารีเขาไม่ชอบอากาศร้อน <laughs> เราขอโทษด้วยไหมล่ะ ทางนี้ทางนี้มีอีกสี่ชิ้นค่ะ นี่วิ่งเข้ามาเลย วิ่งตรงเข้ามาอีกคุณมันมันลึกหน่อยนะ ตรงนี้เข้ามาอีกค่ะ เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา หันไปทางขวาเนาะ นี่ไง
ついてきて。
เลี้ยวขวาครับ เลี้ยวขวาบอกเออเลี้ยวขวาพูดต้องเลี้ยวซ้ายสิ ดูในแมปแล้วบอกเลี้ยวขวา อันนี้นะคะ หนึ่ง สอง แล้วก็หันขวาอีกนิดนึงนะ สาม สี่ มาทางซ้ายตรงนี้ ตรงนี้มันคือแมงป่องอันนี้มันคืออีกตัวหนึ่งนะคุณไม่ใช่ตัวที่เราเจอด้านล่างนะคะ ส่วนทางนี้มันจะเชื่อมเชื่อมไปทางที่มันมีสโตนไฮลาวาชู อยู่ นี่เดี๋ยวเราวิ่งไปให้ดูแล้วกันนะคุณ ก็ถ้าใครสะดวกว่าวิ่งย้อนกลับมา ก็สามารถสะดวกแบบนั้นก็แล้วแต่ได้เลยคุณ <laughs> เพราะว่าแต่ละคนก็ต้องการแบบบางคนก็ต้องการฟาร์มของหรืออะไร ตรงต้นไม้ต้นใหญ่นั่นแหละคุณที่มีสโตนไฮนะคะ เดี๋ยวเราอ่ะโชว์นิดนึง <laughs> โชว์นิดนึง โชว์นิดนึง แล้วก็เดี๋ยวกลับแล้วนะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปต่อในส่วนด้านบนนะคะ ในส่วนด้านบนที่เราอ่าวิ่งแบบว่ามันวิ่งไม่ไกลเท่าไหร่แล้วก็คุ้มค่าที่จะเก็บอะไรประมาณนี้ ก็จะมีตรง วาร์ปนี้กับมีวาร์ปนี้นะคะสองอันเนาะคุณ แล้วก็มีมีทางนี้อีกนิดนึง แต่ทางนี้คือต้องต้องปีนขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่ทางทางซ้ายสุดก่อนเลยนะคุณ ของของคุณเสมียนเนี่ยเก็บไม่ค่อยยากวาร์ปมาแล้วหันหันหลังนะคะ อันนี้จะเป็น artifact ถ้าใครต้องการนะคุณนี่ก็ด้วย อันนู้นก็ด้วย อันนี้ไม่อ่านหรอก <laughs> แต่เราเราไม่ว่าง ปีนขึ้นมาทางนี้นะคะ แล้วอ่าใครสะดวกยืดก็ยืดนะคุณ แต่เราอะสะดวกปีนทางนี้ยังไงคือมันมันก็ต้องเกาะขึ้นไปแล้วก็ <laughs> ทางนี้มันปีนไม่ได้ดิว่ะนี่นี่นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้นะครับ ปีนขึ้นไปตอนนี้ทีนารีเขาช่วยเราแล้วปีนแล้วหันขวานะคะ วิ่งเลียบแนวริมขอบ ขอบผาไปเลยนะคะ ตรงนี้จะมีไม่ค่อยอู้ฟู่เท่าไหร่ แต่ก็อยู่ในส่วนที่น่าน่าพึงพอใจนะคะ ถึงหรือยัง <laughs> มีอันนี้หนึ่ง แล้วก็ข้างหลังนี้อีกหนึ่งนะคะ ระวังระวังเจ้าตัววีนัสด้วย หันเสร็จแล้วหันซ้ายนะคะ ตรงที่มีนกเนี่ยแหละคุณ นี่นี่นี่อีกอีกอีกเท่าไหร่อ่ะสามไหมอันนั้นมันแร่สองชิ้นนะคะ ตรงนี้แล้วหันขวา ไปตรงที่มันมี puzzle นะคะ ไม่ต้องถึง puzzle เลี้ยวขวาอีกนิดนึง ทางนี้หนึ่ง ตรงนี้หมดแล้วค่ะ ถ้า ถ้าตรงนี้แล้วใครต้องการแบบอ่าเดินต่อก็สามารถเดินต่อไปได้เลยคุณก็บินแล้วก็ข้ามมาทางนี้แล้วบินไปต่อส่วนเรานั้นเดี๋ยวเรา warp ไปนะคะเป็น warp ข้างๆกันก็คือ warp ตรงนี้เลย warp มาแล้วด้านซ้ายมือนี้มันไม่ใช่นะคุณที่ทีนารีหาเราหันไปขวานะคะแล้วก็กระโดดบินค่ะพยายามหาที่เกาะเล็งเล็งเล็งนิดนึงนะแล้วก็แถวนี้จะมีตัววีนัสคุณเพราะฉะนั้นระมัดระวังเดี๋ยวมัน <laughs> มันจะพุ่งขึ้นมาอันนี้หนึ่งนี่สองนี่สามใครยังไม่โดนมันโจมตีก็โดนโดนสักทีหนึ่งนะคุณจะได้ achievement นะคะหันซ้ายนะคะหลังจากเก็บตรงจุดนั้นแล้วอีกสี่ชิ้นเนาะก็น้องจะอยู่ทางนี้ค่ะแล้วก็หันซ้ายอีกทีนะตรงนี้น่าจะต้องทำลายเสาเสาอันเนี้ยให้วีนัสมันทำลายให้เราอะไรประมาณนี้แบบนี้ <laughs> โอ้โหก็จะประมาณนี้นะคะจุดถัดไปมา warp นี้เลยนะคะถ้าใครเปิด warp แล้วถ้าใครยังไม่เปิดก็เดินมาเลยค่ะจากตรงนี้กระโดดไป warp มาทางนี้แล้วเรากำลังคิดว่าทำไมใน map มัน
失敗を恐れないで。
มันมันเข้มเข้มจัง
失敗を重ねることも
warp แล้วหันเออเรียกว่ายังไงล่ะ
学びの大事なプロセスだから。
หันซ้ายเยื้องไปด้านหลังเงยขึ้นหน้าขึ้นค่ะใช่แล้วค่ะเราต้องปีนนะครับปีนตรงนี้ไปเลยคุณมันขึ้นมาเรียบร้อยแล้วตรงตรงไหนก็ได้ที่สะดวกปีนที่สุดนะคะปีนขึ้นไปสู้ๆทุกคน
いや。
ปีนขึ้นมาแล้วก็ใช่ค่ะระวังตัววีนัสนิดนึง <laughs> ใครมาเจอตัวเลยได้ตก <laughs> นี่นี่นี่ทางซ้ายนี่สองชิ้นหนึ่งสองครับหันขวา
よっ。
อุ้ยอันนั้นอีกสามชิ้นเลยเหรอสามชิ้นเรียบร้อยเพื่อจะย้ายนะตรงนี้หมดแล้วค่ะมันหมดแล้วตรงเนี้ยมันมันไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่เนาะแต่ละจุดมันจะกระจายกระจายกันแต่ว่าเราเราว่ามันค่อนข้างคุ้มค่าสำหรับที่จะมามาฟาร์มเพราะมันฟาร์มไม่ยากคุณจุดถัดไปนะคะอ่ามา
ついてきて。
warp ตรงนี้เลยค่ะแล้วเดี๋ยวเขาจุดนี้น่าจะใกล้ที่สุดแหละคือแบบ warp มาแล้วมันเก็บได้เลยคุณเพราะฉะนั้น teleport นะครับ teleport มาแล้วนี่แหละอยู่แถวๆนี้แหละคุณ <laughs> มองลงมาแล้วก็ทีนารีเขาหาให้เราแล้วนะไปอุ้ยใครใครลิงเราเนี่ย <laughs> จะสังเกตคือถ้าอยู่ข้างบนเนี่ยจะเห็นเจ้าตัววีนัสอยู่ใกล้ๆน้องเขาตลอดเวลาอีกอันอยู่ไหนอีกอันอยู่ข้างๆกันวิ่งหนีก่อนพยายามวิ่งอยู่เรื่อยๆนะคะโอ้โหโอ้โห <laughs> ไปทางนู้น
面倒だ。
ทีนารียาเปลี่ยนตัวก่อนคุณโอเคตรงนี้ตรงนี้หมดแล้วนะคะคนนั้นน่าจะไม่ยิงเราแล้วเราไปไปไปต่อจุดต่อไปนะคะอันนี้ถ้าใครที่แบบว่าอยากวนแบบอ่าแบบเก็บเป็นเข็มนาฬิกาอะไรประมาณนี้แนะนำว่าวนทางนี้ไปเลยแต่ถ้า ไม่ไม่ได้พึงพอใจอะไรขนาดนั้น วาร์ปมาวาร์ปตรงนี้จะใกล้ที่สุดนะคุณ แล้วมันจะอยู่ตามเส้นเส้นทางตรงตรงแถวแถวนี้นะคะ คือใครวาร์ปไม่มีวาร์ปอื่นก็วาร์ปนี้วาร์ปใกล้ที่สุดก็ได้ หรือจะวาร์ปนี้ก็ได้เราว่าระยะทางมันพอๆกัน อันนี้น่าจะสะดวกกว่าค่ะ วาร์ปมาเรียบร้อยแล้ว เราต้องวิ่งไปตามทางนะคะ บินค่ะ หันขวาแล้วบิน เสร็จแล้วก็ ตรงวิ่งค่ะ <laughs> วิ่งค่ะ นี่แน่ มียืดยืดอยู่ ยืดไปได้เลยนะคุณ แต่เราต้องไปทางซ้ายนี่ว่ะ ไปซ้ายคุณ <laughs> นี่ก็เลี้ยว เลี้ยวแบบเลี้ยวเลี้ยว <laughs> ตรงนี้อยู่ข้างล่างนี่เองนะครับ นี่จะมีค่ายเอเลไมต์อยู่ นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ พืชผัก เอาแวะเฉยเลยคุณลืม อันนี้นะครับ สามอันหนึ่ง สอง สาม วิ่ง แดดไปสี่ หันขวานะคะ มีอีกสองชิ้นตรงนั้น เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเก็บจุดสุดท้ายกัน โอ้ย เอาปิงเฉย <laughs> ไปจุดถัดไปนะครับ จุดสุดท้ายก็อยู่ตรงตรงนี้นะคะ แต่คุณ teleport เลยค่ะ คือถึงจะบอกว่าอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคุณ แต่ แต่มันต้อง มันต้องแบบว่า เราว่ามันอยู่ข้างบน มันไม่ได้อยู่ข้างล่างหรอก <laughs> ถ้ามันอยู่ข้างล่างอะนะ มันต้องเห็นตัววีนัสแล้วอะ หรือมันอยู่ข้างล่าง มาเราก็ลองดูหน่อยละกันคุณ อุ้ยมันอยู่ข้างล่างจริงด้วย อยู่ข้างๆเอเรไมเนี่ยเหรอ แล้วตรงนี้มันไม่เห็นมีตัววีนัสเลยอะคุณ คงไม่มีมั้ง อ่า ไม่มีก็ไม่มี เก็บไปค่ะ สองชิ้นหมดแล้วคุณ ก็ผลประกอบการก็คือได้มาสามร้อย อ้าว นี่ไม่ใช่ นี่มันเคี้ยวประหลาด ผลประกอบการคือได้มาเจ็ดสิบสี่ชิ้นเนาะ ตอนแรกเราเริ่มที่สองร้อย สองร้อยยี่สิบเก้านะคะ แล้วก็ตอนนี้มาเป็นสามร้อยสามหักลบกันก็ก็เจ็ดสิบสี่ชิ้นพอดี
足が棒みたい。
ชิ้นเนี้ย ชิ้นนี้มันเก็บไม่ค่อยยากเท่าไหร่คุณ เพราะฉะนั้นแล้วมันก็แทบจะไม่ต้องผ่าน quest อะไรมากมาย
昨日の夜、また夢遊してたんだろうな。
เดี๋ยวเราไปคุยกันที่อื่นดีกว่าไหม ตรงนี้มันไม่สะดวกเลยอะส่วนถ้าใครเก็บแล้วเจ็ดสิบสี่ชิ้นแล้วมันยังไม่พอ <laughs> แน่นอนค่ะ เดี๋ยวไปไปวนกันที่รอบสองเนาะ <laughs> ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คลิปนี้มีเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ชื่นชอบก็กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ หรือคอมเมนต์เพื่อพูดคุยกับเราได้นะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ